สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Somsak Ontour Channel นะครับ วันนี้ว่าด้วย เรื่อง กล่องสุ่มนะครับ กล่องสุ่ม เธอดูวิดีโอนะครับ ดูเพจเพจหนึ่งเธอสั่งมานะครับ หนึ่งกล่อง ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูนะครับผม นี่นะครับ กล่องที่สั่งมานะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ แหมยังไม่ได้แกะนะครับ มาถึงประมาณช่วง สิบโมงนะครับ สิบโมง นี่นี่ครับผม หนึ่งกล่องครับ ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ เดี๋ยว จะให้นางเข้ามาดูนะครับ แล้วก็มาแกะให้ดู แล้วก็จะสัมภาษณ์นะครับ นะเสียงนางเข้ามาแล้วนะครับ มาจากข้างนอกแล้วมาจากที่ทำงาน มาแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะเรียกให้เข้ามาข้างในห้องนะครับ มาเปิดนะครับผม มาเปิดดูว่าข้างในเป็นเป็นอะไรบ้าง กล่องสุ่มกล่องนี้นะครับ บิวบิว มาแล้ววะ ตรงใส่น่าจะมาครับ เดี๋ยวเปิดประตู มาเปิดกล่องสุ่มเร็วเลย รอนางมาเปิดนะครับผม อ่า เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ไม่ต้องถ่ายเอาหน้าได้ไหมอะ
อ่า ดูกันเลยนะครับผม ข้างในเป็นอะไร มาเราก็ยังไม่ได้แกะดูนะครับ กล่องนี้เท่าไหร่ครับนี่
สามร้อยค่ะ
ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่านะครับผม สามร้อย
กล่องนี้
ดูจากเพจนะครับ สั่งมาจากเพจ ดูกล่องแรกกันเลยครับผม
กล่องนี้ร้อยห้าสิบค่ะ
อ่า มันจะคุ้มไหมครับ ร้อยห้าสิบ
กล่องละร้อยห้าสิบ
เป็นอะไรครับผม
มัน
ตึงหนึ่ง
ที่เป็น
เรียบร้อยครับ
สครับ เป็นสครับ
ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบ
คุ้มไหมครับพี่น้อง ดูเอาครับ อ่ะ ต่อไปครับกล่องที่สอง เป็นอะไร เรามาลุ้นกัน
สอง
ลุ้นครับลุ้น เธออยากได้โทรศัพท์ครับ iPhone แต่ก็เอาครีมไปก่อนครับ อ่า เรียบร้อยครับ
My Skin
เรียบร้อย คุ้มค่าครับ คุ้มค่ากับการรอคอย
My Skin ร้อยห้าสิบ
มีกล่องอะไรครับ ขาวๆครับ อ่า เป็นอะไร
แต่ว่าในป้ายมัน ห้าร้อยเก้าสิบ
อ่า เป็นอะไรดูกันครับ
ก็มีหนึ่งซองนะคะ
เป็นใบอะไรลุ้นกันครับผม ลุ้นกัน เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยดี
ไอโฟน ไอโฟน สิบเอ็ด
iPhone สิบเอ็ด ความหวังทั้งประเทศครับผม ของทั้งหมดนี้ก็จะเอาไปเขย่าแล้วก็ผัดกับข้าวกินนะครับผม เรียบร้อยดี อ่ะ สมใจอยากครับ ใครอยากลองก็สั่งได้นะครับ กล่องสุ่มครับผม เพจไหนก็ได้ครับ ใครอยากลองครับผม สั่งมาได้ครับ อยากลอง อยากได้ iPhone สิบเอ็ด สั่งครับ สั่ง สุดยอด มันอยู่ตรงนี้แหละครับ คุ้มค่ากับการรอคอย iPhone สิบเอ็ด
เปิดแล้วแล้วก็ปล่อย
ขอบคุณครับ ครับผม สมใจอยากนะครับผม สุดยอดมาก กล่องสุ่ม วันหยุดไม่มีอะไรครับ ดูเพจ แล้วก็สั่งมาอยากได้ iPhone ว่างั้นครับ นี่แหละครับ การเสี่ยงครับ มันก็ต้องอย่างเงี้ย ความเสี่ยง เราก็เปิดดูแล้วนะครับผม กล่องสุ่มครับ เรียบร้อยดีครับ อยากได้ iPhone เสี่ยงมาหนึ่งกล่อง ได้ครีมครับ เรียบร้อย เจ็บตัวอีกครับ กบเกลื่อนหัวเราะยิ้มครับ รู้ทั้งรู้ครับ มันไม่คุ้ม ใครจะเอา iPhone สิบเอ็ด มาใส่ครับ กล่องละสามร้อยครับ นี่แหละครับ เจ็บแต่จบครับ ถ้าใครติดตามคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ